สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายการลองศิจ๊ะ
ก็ลองศิจ๊ะนะจ๊ะ
ก็วันนี้เราจะพาไปกินอาหารกันอีกแล้ว ครั้งที่แล้วเรากินไอศกรีมกันเนาะครั้งนี้เราจะมากินข้าวต้มกันข้าวต้มกับ ซึ่ง ตอนนี้ดิฉันกำลังมุ่งหน้าไปสามย่าน คิดว่าหลายคนน่าจะพอเดาได้แหละแถวนั้นมันก็จะมีร้านเจ๊โอนั่นเองนะคะโอเครถอยู่แล้วมองกล้องได้ <laughs> ก็ร้านเจ๊โอก็เป็นร้านข้าวต้มที่หลายคนรู้จักจากเมนูมาม่าใช่ไหม คือเราอ่ะกินเจ๊โอมาโหตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะแต่ฉันไม่ได้เรียนจุฬานะคือฉันมาจากศิลปากรแล้วฉันก็มานั่งกินเจ๊โอเนี่ยแหละแต่ก็ไม่เคยได้กินมาม่าสักครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่ดีก็คือเราค้นพบว่ากับข้าวเขาอร่อยมากจริงๆทุกคนก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำ5เมนูเด็ดร้านเจ๊โอที่ไม่ใช่มาม่าและยำแซลมอนค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันดูว่าวันนี้จะได้กินหรือเปล่าด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าไปช้ามันก็จะต้องรอคิวนานแล้วก็อาจจะไม่มีความอดทนพอในวันนี้เพราะว่า ออกมาทั้งวันแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าได้ไปกินดิฉันจะสั่งอะไรมากินนะฮะรอติดตามดูขับรถกันแล้ว ฮัลโหลค่ะตอนนี้ก็ทำธุระที่ สามย่านแอมปาร์คเนอะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ร้านเจ๊โอกันซึ่งปกติเนี่ยเวลาเรามากินอ่ะเราจะไปจอดรถไว้ที่ สวนหลวงสแควร์แต่ว่าพอดีวันนี้มาทำธุระที่แอมปาร์คก็เลยอ่ะ ทิ้งรถไว้ที่แอมปาร์คเลยแล้วก็เดี๋ยวเดินไปซึ่ง มันก็ไกลแหละแต่ปกติก็จะแบบก็เดินอ่ะไม่ค่อยชอบเดินเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะคะเดี๋ยว พอดีมีคนไปเอาคิวให้แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าร้านเจ๊โอแล้วนะคนเยอะเหมือนเดิมเลย นะ พี่พีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ได้โต๊ะแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะสั่งข้าวสั่งเลยค่ะ
A few minutes later.
สั่งอย่างรวดเร็วมากอ่ะคือจริงๆอ่ะเราอ่ะจะมาแนะนำทั้งหมด3เมนูก็คือมีเป็นรวมมิตร1ยำกุนเชียง2กุ้ยช่ายขาวผัดหมูกรอบ3 4ก็คือเป็นปูดองแต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อน ก็เลยมีความสุ่มเสี่ยงก็เลยยังไม่สั่งดีกว่าแต่เมนูที่จะเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูนี่เป็ดรวมมิตรนะปกติก็มีน้ำจิ้มอ๋อน้ำจิ้มอยู่นู่นแตะก่อน น้ำจิ้มสีส้มนะฮะราดลงไปเห็นปะวะ Very good อันนี้ยำกุนเชียงนะคะคือต้องบอกว่าน้ำยำของที่นี่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากคือเอาจริงมันมีความเขียวๆคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่ามันไม่เหมือนสักทีเดียวแล้วมันก็แบบใส่กับอะไรก็อร่อยไปหมดอะแล้วแบบปกติเราเป็นคนตักไม่ได้สักที ปกติเราไม่เป็นคนไม่กินกุนเชียง แต่ว่าเรารู้สึกว่ากุนเชียงที่เนี่ยมันมีความต่างด้วยอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยแบบบางทีก็จะซื้อกุนเชียงที่เป็นแบบ กุนเชียงเปล่ากลับบ้านอย่างเงี้ยที่บ้านเราก็ชอบกัน คิดว่าส่วนตัวเนี่ยมันน่าจะทอดมาก่อนนิดนึงเพราะว่ามันมีความ crispy เยอะแล้วเก็บเข้าไปข้างในมันไม่ได้แบบไม่ได้มีส่วนที่มันเป็นมันเลยอะทุกคนมันมีแต่ความแบบ หวานเค็มกลมกล่อมกำลังดี แล้วเป็นกุนเชียงที่แบบไม่อีอะแข็งๆเคี้ยวได้อะ อันนี้กุ้ยช่ายขาหมูกรอบนะคะหมูกรอบของเจ๊โอก็เป็นที่เลื่องลือทุกคนรู้เนาะว่ามันกรอบมันดีมาก ซึ่งแบบแต่เราไม่ค่อยกล้าสั่งแบบเป็นเดี่ยวๆมากินนึกออกไหมมันจะมีความรู้สึก ผิดเบาๆอ่ะ ก็เลยแบบ <laughs> สั่งเป็นกะเพรามั่ง สั่งเป็นกุ้ยช่ายขาวมั่ง ซึ่งจะบอกว่ามันอร่อยทั้งสองอย่างเลยคือเขาแบบรสมือดีมากทุกคน อย่างที่ห้าที่เด็ดของร้านเจ๊โอนะคะก็คือร้านไอศกรีมที่อยู่ตรงนั้นไม่รู้ทุกคนเห็นไหม
แกงครีมนะให้ชิมก่อนเนาะ
โอเคได้
โอเคไม่ต่อสัญญา อันนี้เป็นนมสดเยลลี่นะ
มันไม่เหมือนยาคูปีโป้อะไรเงี้ยเหรอคะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนตัวนี้แบบเป็นนม
อ๋อไม่ คุณค่ะ อืมอร่อย อืม อันนี้คือมีตลอดเลยป่ะคะหรือว่า มีตลอดใช่ไหมปกติมากินแต่รสนมเอาเยลลี่นมเอ้ยอะไรนะนมเยลลี่ใช่ไหม
นมสดเยลลี่นะ
อ่าค่ะ
ผมเอาไมโล
ไมโลชิมก่อน ไมโลชิม ชิมอิ่มแล้วกลับบ้านไป ไมโล
เพิ่งเห็นว่าไมโลมีใน มีซีเรียลไมโลด้วยทุกคน ครับขอบคุณค่ะ อืม ไมโลมาก คือจะบอกว่าเคยทีหนึ่งที่แบบมากินไอติมแล้วตอนนั้นเพิ่งมากินครั้งแรกก็เลย ชิมทุกรส แล้วก็แบบเหมือนกินโอมากาเสะอะทุกคนคือแบบมันเป็นรสที่มันต่างๆกันแล้วก็แบบทุกอันที่เขาก็เล่ามี story ได้หมดเลยว่าแบบ โอเคแต่ว่าที่ชอบอ่ะคือรสนมคือจะบอกว่านมที่เนี่ยมันไม่เหมือน เจ้าอื่นจริงๆเพราะว่ามันจะมีความแบบ มันหวานเค็มมันติดเค็มมานิดนึงมันทำให้แบบว่าเฮ้ยมันไม่เลี่ยนมันกลมอ่ะ นี่เมนู อันนี้ไมโล ไมโลไมโลมากอ่ะ เหมือนกินแบบ ไมโลทั้งสองเข้าไปแล้วก็มีแบบซีเรียลไมโลและอันนี้คือวันนี้ที่ดิฉันจะกินนะคะนมสดเยลลี่อร่อยคือมันแบบ ซูมให้ดูใกล้ๆคือมันไม่เหมือนแบบ ยาคูปีโป้อ่ะมันเป็นแบบนมสดกับเยลลี่แบบจริงๆคือแบบ ไม่เหมือนใครมากๆนะคะเผื่อใครสนใจขาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็อยากจะขอสรุป สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเพราะว่าไม่กล้าจะอยู่นานไม่กล้าถ่ายนานเพราะว่าก็เกรงใจก็คือคิวเยอะจริงๆก็คือถ้าใครอยากจะมากินเจ๊โอเนี่ยแนะนำว่า ถ้าอยากแบบเข้ามากินเลยนะได้แบบไม่ต้องเข้าคิวเนี่ยให้มาก่อน6 โมงเย็นถ้ามาหลัง6 โมงเย็นปั๊บคุณจะมีคิวทันทีและ at least มันจะประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยอย่างเมื่อกี้ ก็คือมาถึงแบบ6:10 ก็ได้เข้าไปนั่งประมาณ 6:40 แถวๆนั้นนั่นแหละเจ๊โอ นอกจากจะไม่ใช่มาม่ากับ แซลมอนแล้วเนี่ยก็คือจะมีอย่างที่เราไปว่าเป็น เป็ดรวมมิตรซึ่งเป็นเป็ดหั่นเต๋ากับเลือดหั่นเต๋าผสมกันอยู่ในน้ำพะโล้แล้วก็ ยำกุนเชียงใช่ไหม กุ้ยช่ายข้าวหมูกรอบอันนี้คือไม่บังคับอาจจะเป็นหมูกรอบอย่างอื่นก็ได้แล้วก็อย่างที่สี่จะเป็นปูดองซึ่ง หน้านี้ไม่กล้าจริงไม่กล้ากินจริงๆใจไม่ถึงแล้วแล้วก็อย่างที่ห้าก็จะเป็นไอติมที่อยู่ตรง หน้าร้านเจ๊โอเขามีรถเข็นอยู่ไม่กี่ที่คือเขาจะมีที่เจ๊โออันหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้เดินมาตรงใกล้ๆแอมปาร์คก็มีอีกรถเข็นหนึ่งแล้วก็อีกรถเข็นหนึ่งจะอยู่ที่เยาวราชคือเท่าที่เคยคุยกับ คนขายเขาบอกเขามีอยู่3รถเข็นแต่เราว่า ไม่น่าใช่แล้วน่าจะมีมากกว่านั้นแหละซึ่งก็แบบดีเพราะว่ามันเป็นไอติมที่แบบส่วนตัวเราชอบมันไม่มีความ homemade แบบเขาเรียกว่าอะไรอะปกติไอศครีมเรากินไปแล้วมันจะเป็นเนื้อเนียนๆใช่ไหมแต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่กินแล้วมันจะมีความเป็นแบบเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งอะซึ่งเฮ้ยบางคนไม่ชอบแต่คุณรู้ไหมว่าการที่มัน ไม่เป็นการที่มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะก็คือเขาไม่ได้ใส่สารเสริมสารที่ป้องกันไม่ให้เป็นการ crystallize ก็คือเท่ากับว่าไอติมเขาอะ ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้ใส่สารเคมีหรือว่าแบบ อย่างอื่นโอเคมันใส่เหล้าก็ช่วยได้ให้มันไม่แกะเกาะเป็นน้ำแข็ง แต่ว่าอันนี้คือแบบว่าเขาปล่อยเซอร์เลยอะทุกคน แล้วแบบรสชาติมันเต็มที่มากอย่างนมเยลลี่เมื่อกี้คือนมมันก็เป็นนมนะไม่ใช่นมเปรี้ยวคือกินแล้วแบบเราได้รสชาติของนมข้นหวานแล้วก็เหมือนคล้ายๆแบบพวกนมคาร์เนชั่น นิดหนึ่งแล้วก็นมสดนี้ที่เราแบบเราสัมผัสได้เลยนะ แล้วก็เยลลี่มันจะเป็นแบบเยลลี่ที่แบบไม่ใช่ปีโป้แต่เป็นเยลลี่แบบเยลลี่อะที่มันไม่เละอะนั่นแหละทุกคนก็จบกันไปสำหรับ5เมนูเด็ดเจ๊โอ นะฮะก็ตามมาลองกันได้คืออย่างอามาม่าตอนนี้มันไม่ได้ มีจำกัดเวลาแล้วก็คือร้านเปิดปั๊บก็ขายปุ๊บใครอยากชิมก็ลองชิมดูก่อนได้แล้วแบบ อยากกินอะไรที่มันไม่ใช่มาม่าหรือว่าแซลมอนก็ตาม list ที่บอกไปวันนี้นะฮะแล้วมาพบกันวันหลังกับรายการลองศิจ๊ะ นะจ๊ะอุ้ยยุงบ๊ายบาย